วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Vernalizer ครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นอีเวนต์นะ เพราะเล่นอีเวนต์มาเยอะแล้ว อยากโดน deck แรงๆตบบ้าง ก็เดี๋ยวตอนนี้เริ่มก่อนนะครับ มือค่อนข้างใช้ได้ครับ แต่ว่าเหมือนเดิมครับ hand trap ขึ้นเยอะนะ ถ้าเริ่มหลังก็อาจจะเก่งกว่า มือแรกครับมีแม็กซี่ครับ มีอุระละ มี Fairy ผู้หญิง Fairy ผู้ชาย แล้วก็มีโคโรล่าครับทำให้เราทิ้งมือแค่ใบเดียวนะเพื่อเล่นเพื่อเล่นได้ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพราะว่าเราจะตั้งเป็นโกแลดได้อยู่ เพราะเดี๋ยวใช้ Fairy ผู้ชายโม่แล้วก็ชุบเอา ก็น่าจะเป็นแม่ครับคู่กับโกแลดนะ ก็เดี๋ยวเอาเลยครับ เริ่มก่อนนะครับ อ่ะปักโคโรล่าไปก่อนครับ แล้วก็ใช้ Fairy ผู้หญิงครับ ทิ้งใบเดียวนะ เพราะว่าใช้เอฟเฟกของโคโรล่า turn ละครั้งทิ้งใบเดียวได้ ไม่ต้องทิ้งหลายใบ ก็เดี๋ยว อ่ะตัวนี้โดนแม็กซี่ครับ แม็กซี่ก็จะผิดแผนนิดหน่อยนะ เพราะว่าปกติถ้าไม่โดนแม็กซี่ครับ ก็เดี๋ยวเราใช้เอฟเฟกของ Fairy ผู้หญิงครับ ชุบตัวเองตรงนี้ ก็ตัวแม่ก็จะกันทำลายด้วย แต่ว่าถ้าโดนแม็กซี่ครับ เราจะชุบ Fairy ผู้หญิงไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าชุบ Fairy ผู้หญิง แล้วเราชุบแม่ครับ เขาจะจั่วสองใบนะ เข้า turn เขาจะกลายเป็นเจ็ดใบจะเสียเปรียบ ตรงนี้เราก็อย่าไปงกมากครับ ก็ไม่ต้องสเปรย์นะ แค่ search ก็พอครับ เดี๋ยวเราค่อยสเปรย์ตอนนี้เอฟเฟกต์ Fairy ผู้ชายครับ เพราะตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนอุระแล้ว เพราะว่าเขาโยนแม็กซี่มาเงี้ย เขาน่าจะอยากจั่วนะเพื่อคืนทุน แล้วก็ใช้ใช้ไปเลย ก็เป็น Fairy ผู้ชายครับ ทิ้งคู่กับแม่นะ โม่ครับ โม่โกแลดลงไป แล้วก็ชุบแม่ขึ้นมาครับ ให้เขาจั่วใบหนึ่งนะ เจ้าเจ้ายังพอรับได้ แล้วก็ผ่านเลยครับ อ่ะ ตรงนี้เราก็จะมีเป็นแม็กซี แม็กซี อุระละ แล้วก็แม่ครับที่จะชุบโกแลดได้ ทำให้เขาจะไม่สามารถสเปรย์มอนไอเตริกได้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น rank ปกติและอาจจะเจอ deck ประหลาดได้ อ่ะเธอข้อครับจบไปหกใบนะ อ่ะ อันนี้เป็นโมเวกับดักครับ ตอนเล่นนะครับ คิดอยู่นานมากนะว่าเขาเล่น deck อะไร แต่พอคิดดูดีปุ๊บ อันนี้เป็นอีเวนต์ปกติครับ ไอ้เป็น rank ปกติ ก็น่าจะเป็น Tearlaments ครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะโยนแม็กซี่ตรงนี้ครับ ถ้าเขาโมได้น่าจะยาวนะ อ่ะ ตรงนี้ปุ๊บ พอเราคิดว่าเขาเป็น Tearlaments ครับ เราใช้เฟกแม่ ชุบโกแลดมายืนไว้เลย เพราะว่าโกแลดมันจะได้นี่ ห้ามเขาสเปรย์จากตาเด็กเขาจะได้นิ่งไปเลย เป็นตัวแม่ครับ อ่ะแล้วก็อุลาครับในเกต ตรงนี้ผิดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าจะว่าผิดก็ไม่เชิงหรอก เพราะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาจะถือเคเบกบนมือนะ เพราะถ้าเกิดเรารู้เขาถือเคเบกบนมือครับ เราค่อยใช้เฟกแม่ชุบตอนที่โดนเคเบกจะดีดีกว่า แต่ว่านี่ก็ช่วยไม่ได้ครับ เพราะเมื่อกี้มีการ์ดของเราตกหลุมจากมือนะ เคเบกก็สเปรย์ได้ครับ สเปรย์เสร็จปุ๊บเคเบกจะดีดมอนหนึ่งตัวก็เขาก็น่าจะดีดโกแลดนี่แหละ เพราะว่าเขาจะเล่นได้นะเคเบกมันจะสเปรย์ครับ แล้วก็ดีด เราก็โดนแม็กซี่เลย อ่ะทีนี้เขาจะเล่นอะไรเขาก็ต้องค่อยๆคิดครับ เพราะว่าปกติ deck Tearlaments น่ะ ถ้าเกิดไม่ได้เวอร์มากครับ มันก็จะ โอ ที เค ไม่ค่อยได้หรอก และพลังมันก็ไม่น่าจะเยอะมากครับ ถ้าไม่มีฟิลอ่ะ ก็ไม่มีใครตีผ่านแม่ไปได้ เต็มที่ก็โดนตัวผู้ชายครับดีด ก็เดี๋ยว อ่ะ ดูว่าเขาจะฝากแม็กซี่หรือเปล่านะ แม็กซี่ใบแรกครับ จั่วเป็นแรดขึ้นมานะ อันนี้ก็ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าถ้าเขาตีแล้วไม่ตายครับ เราก็สเปรย์แรดไปตีแล้วก็ยิงได้ เอาไว้เคลียร์บอร์ด เขาลงเป็นเรโนฮาร์ดครับ โม่นะ แล้วก็มีเวทด้วยครับ โม่อีกสามใบ รีโซปุ๊บ เรโนฮาร์ดโม่ เมอร์ริวครับ เพื่อที่จะได้ให้เฟกสั่งฟิวชั่นต่อนะ เดี๋ยวดูเวทต่อเนื่องก่อนครับ ว่าจะโม่เพิ่มอีกสามใบ สามใบครับ มีฟิล มีเกียวโด เกียวโดนี่เป็นยัดนะครับ ยัดหลุม แล้วก็มีทานเซียน เฟกเมอร์ริวครับ สั่งฟิวชั่นคู่กันกับเรโนฮาร์ดนะ ออกเป็นคิคารอสครับ คิคารอสก็จั่วรูปปั้นดินนี่ก็น่าจะช้าไปหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจั่วเป็นเวอร์นิไลเซอร์ใครสักคนครับขึ้นมาเราก็จะเคลียร์บอร์ดได้นะ แล้วก็ได้ลงรูปปั้นดินเธอเราด้วย ถ้าเราเคลียร์บอร์ดได้ปุ๊บ แล้วเรามีรูปปั้นดินครับ คู่กับโกแลตอะเราก็ทับน่าจะชนะเลยนะ ไม่น่าจะแพ้ได้ อ่ะ แล้วก็คิคารอครับ โม่อ่า activate โม่เป็นฮานิสมั้ง แล้วก็เอฟเฟกฮานิสครับ จะสั่งฟิวชั่นซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะ ออกเป็นลูคารอสครับ แล้วก็ยอมเลยนะ แปลกมากๆครับ เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคิดจะทำอะไรนะ จริงๆเขาอาจจะตั้งใจเรียกเป็นตัวผู้ชายมาดีก็ได้มั้งครับ แล้วอาจจะกดผิดหรือว่าเคยรำแต่ท่านี้ก็เลยกดผิดไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าลูคารอสอะมันก็ตีตัวแม่แล้วไม่ตายดีครับ เพราะพลังมันเจ้ากัน ตาหน้าเราก็เคลียร์ได้อยู่แล้วครับ ก็มีแรด มีโกแลตมีอะไรของเราไปเรื่อยๆ เวลาเจอก็ประมาณนี้ครับผม หรือว่าเขาจะฝ่าแม็กซี่มามากเกินไปนะ เราเขาปิดเราไม่ได้ เขาก็กดยอมดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนครับ อย่างว่าครับไอ deck Tearlaments อ่ะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนเล่นนะ ถ้าเกิดคนเล่นแบบคำนวณมาดีมากพอเงี้ยเขาอาจจะผ่านเลยก็ได้ไม่ไม่ฝ่าแม็กซี่ เอาไว้เล่น turn เราน่าจะดีกว่า อะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck Tearlaments เมื่อตะกี้นะครับ ก็จะเป็น Tearlaments แบบมาตรฐานนะ ก็ใส่อะไรที่เขาใส่ใส่กันมาครับ นี่ใส่โมเวสามใบนะ ไอโมเออโมเวสามใบ เพื่อที่จะมาโม่พวกใบพวกนี้ไว้ search Tearlaments นะครับ ก็เดี๋ยว list deck จะเป็นแม็กซี่สามนะ ไม่มีอุราระนะ เพราะอย่างที่บอกครับ ban list เนี้ยอุราระไม่ค่อยเก่ง ถัดมาก็เป็นเมอร์ริวครับ เมอร์ริวสองฮานิสสองชิเลนสอง แล้วก็เป็นเรโนฮาร์สามครับ และส่วนพวกเทพดินก็เป็นเกียวโดครับสอง มูโดล่าสอง มีเคลเบกนะสอง แล้วก็อากิโดครับอากิโดใส่ใบเดียวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเพราะจริงๆมันน่าจะใส่อากิโดเยอะกว่าพวกโมโดล่านะเพราะว่าน่าจะต้องการโม่มากกว่า แล้วก็เป็นสุสานคนโง่ครับ เซอร์ฟิล มาม่าครับ ก่อนจะโดนแบนนะคู่นี้เลย ก่อนจะโดน limit เยอะแยะ อันนี้ก็เป็นโมเวกับดักครับเอาไว้โมเวกับดัก Tearlaments เอาไว้เล่นต่อ แล้วก็พัดครับ แล้วก็เป็นฟิล มีเวทช่วยโม่ครับชี้นิ้วสอง อันนี้เป็นใบยกหลัง ใช่ไหม ดีดหลังสองใบ มีอีวิลิแมทด้วยนะแล้วก็ทานเซียสองครับ กับดักเคาน์เตอร์หนึ่งใบแล้วก็ใบ negate effect มอนสองใบ extra deck ก็จะเป็น ไอ้ มัดดากอนครับ คิคารอสพีเดแพนลูคารอส แล้วก็เคโดฮาร์ด มีเกียนติสไปนะ ไม่แน่ใจไหมว่าเอามาทำอะไร แล้วก็มีอาบิดเวเลอร์ครับไว้สู้เองนะช้างครับไว้ถ่วงเวลาไทม์ทีป แล้วก็เป็นซุด อันนี้เป็นตัวที่ป้องกันไม่ให้ฟิลพังนะ แล้วก็ชาร์เมอร์ดินครับชาร์เมอร์มืดสไปเอลแล้วก็ลิงห้าครับ ก็สำหรับ list deck ของ Tearlaments วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ